ผ้าฝ้ายยกดอกงามๆเลยนะคะ ผ้านิ่มพลิ้วทุกผืนค่ะ ลวดลายสีสันนะคะหลากหลายเลยนะคะ บอกได้เลยว่าลายสวยทุกผืนนะคะ ลายสวยทุกผืน แล้วก็ลายเนี่ยเป็นลายที่คมชัดมาก ส่วนใหญ่เนี่ย ลายพวกนี้เราเพิ่งได้มากันนะคะ เดิมทีจะเป็นลายแบบเดิมๆนะคะ อันนี้จะเป็นลายมีลายใหม่ด้วยนะคะ ท่านที่ชื่นชอบนะคะ ลายเล็กๆนะคะ นี่ค่ะเราก็มีนะคะ นี่ค่ะ โทนสีชัดๆตามนี้เลยนะคะ ผืนนี้จะเป็นชมพูบางๆนะคะ เชิงสวยมากๆนะคะ ใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้วนะคะ สาวๆหาผ้านุ่งนะคะ ผ้าไทยทำบุญใส่บาตรกัน คือราคาพิเศษจริงๆนะคะ ปกติผืนละ 2,000 บาท ตอนนี้เราลดราคาทุกผืนเลยนะคะ สอบถามเข้ามาเลย ลดราคากันเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ ซื้อผ้าตอนนี้บอกได้เลยว่าคุ้มมากนะคะ แอด ID Line นะคะ ใต้โพสต์นี้เข้ามาสอบถามเลย เราจะส่งภาพนิ่งให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชื่นชอบผืนไหนรีบจองก่อนเลยนะคะ จองก่อนสวยก่อนได้ถูกใจเราด้วย